การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระ จิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง <coughs> ความสำเร็จทั้งมวลล้วนมาจากบุญ ความสุขทั้งมวลล้วนมาจากบุญ บุญเนี่ยแหละ บุญ เนื่องจากว่าเราอยู่ใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่ใต้กฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นมันจะต้องเสื่อมสลายไป ทั้งตัวเราเอง แล้วก็ ทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย บางคราว เรายังไม่ทันจากโลกนี้ไป สมบัติทั้งหลายก็จากเราไปก่อน ไฟไหม้โจรปล้นน้ำท่วมลมพัด ญาติไม่เป็นที่รักศัตรูมาไป เป็นดินไหวถล่ม ทับไปก่อน ฉะนั้นในเมื่อเราต้องตายจากโลกนี้ไป ทรัพย์ทั้งหลายก็ตามไปไม่ได้ เนี่ยตามไปไม่ได้ แต่เมื่อเป็นอยู่อย่างนี้เราก็จะต้องตาย อยู่ใต้กฎแห่งกรรม เราก็จะต้องเอาทรัพย์ ที่เป็นไปกับด้วยภัยทั้งหลาย เอามาทำบุญ เอาร่างกายนี้ รักษาศีล กราบไหว้บูชา ผู้มีคุณ รัตนตรัย เอาร่างกายนี้ปฏิบัติธรรม เพราะอยู่ใต้กฎแห่งไตรลักษณ์และ กฎแห่งกรรม เราจะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งบุญที่เราจะทำ ก็เพื่อเอาไปตัดรอนวิบากกรรมเก่า ที่เราเคยผิดพลาดกระทำเอาไว้ ที่เราเคยพลาดไว้ เอาบุญเนี่ย ทำแล้วไปตัดรอนบาป ให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย จนเป็นรวยป่วยเป็นหาย ไม่สบายมีความสุข ทุกข์หมดไป ใจใสใจสบายด้วยบุญ นี่บุญต้องทำ เพื่อไปตัดรอนบาป ที่ เราทำเอาไว้เพราะเราอยู่ใต้กฎแห่งกรรม เราไม่ทำบุญเลยในบาปก็จะตามทัน เหมือนสุนัขไล่เนิน บาปนั่นเหมือนเราเกวียนตามบทขยี้ รอยเท้าโค เหมือนสุนัขไล่เนื้อเพราะนั้นต้องรีบทำให้หมดไปบาปเหมือน ระเบิดเวลา ตั้งเอาไว้แล้ว มันพร้อมจะระเบิดเมื่อถึงเวลาเพราะนั้นต้องรีบทำบุญ เหมือนกับการไปปลดสลักระเบิดเวลา ให้มันไม่ระเบิด เนี่ยบุญต้องทำ ถ้าเราไม่ทำไม่ได้ เพราะเราอยู่ใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ อยู่ใต้กฎแห่งกรรม เราควรจะให้อภัยให้วัตถุทาน <coughs> แก่มวลหมู่มนุษย์และสรรพสัตว์ ถ้าต้องการบุญมากก็ถวายสังฆทานสร้างวิหาร โบสถ์ศาลาการเปรียญ สถานที่ปฏิบัติธรรม เราควรจะให้อภัยทาน ยกโทษให้ แก่บุคคลที่ ผิดพลาดล่วงเกินเรา ให้อภัยทานปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ช่วยให้สัตว์พ้นจากความตาย ให้มากๆให้ธรรมทาน ให้ที่แสดงธรรมที่ฟังธรรมแจกจ่ายลิงก์ธรรมะในปัจจุบัน มีอยู่ใน YouTube อยู่แล้วก็แจกจ่าย ให้มากๆนี่จะได้ไปตัดรอนบาป ทั้งหลายถ้าเราให้ทานมาน้อยในกาลก่อน ชาตินี้ให้มากเราก็จะมีผังรวย เราเบียดเบียนสัตว์ไว้มาก ก็ให้อภัยให้มากๆจะได้ไม่มีภัยและ ทำบุญ อุทิศบุญนั้นให้แก่คู่เวร เราจะได้หมดภัยและขออโหสิกรรมเขาบ่อยๆให้อภัยยกโทษให้ แก่คนที่ล่วงเกินเราด่าเราตีเราว่าเรา ดีใจดีใจที่จะได้ให้อภัยปีติทีเดียว เรา จะได้ไม่มีภัยในชาติต่อไปเพราะเราได้ให้อภัยในครั้งนี้ เพราะเราจะได้มีภัยตลอดไป ที่ไม่ให้อภัยก็ก่อเวรใหม่ก่อเวรใหม่ก็มีภัย เพราะฉะนั้นยินดีให้อภัยไร้เวร ให้ธรรมทานจะได้มีปัญญามาก มีปัญญามากๆให้ธรรมทานให้ความรู้แสดงธรรมเอง ให้คนอื่นแสดง สร้างห้องปฏิบัติธรรมที่แสดงธรรม อะไรต่างๆชวนเขาเข้าซูมเนี่ยถือว่าให้ธรรมทาน เพราะฉะนั้นบุญนี้ต้องทำ โดยเฉพาะบุญให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน เพื่อเราไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เพื่อความปลอดภัย เอาบุญนี้ไปดัดรอนบาป แม้จะมีกฎแห่งกรรมอยู่ก็ตามเนี่ย แต่ถ้าเราทำบุญมากๆผลของบุญของกรรมบุญกรรม ฝ่ายบุญฝ่ายขาวก็จะส่งผลให้เรามีความสุข ในเมื่อเราอยู่ใต้กฎแห่งกรรมเราก็จะต้องทำบุญกรรมให้หนาแน่นมากๆมากๆจริงๆหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องทำให้หนาแน่นให้ทานในศีลในภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลาถวาย ภัตตาหารเป็นสังฆทานเป็นต้น เราก็ปล่อยปลากันมาแล้วตลอดระยะเวลายาวนานมาก คือนับจำนวนตัวไม่ได้ทั้งโคและปลา นับไม่ได้ แต่นับได้ ก็จำนวนปี คือ21 ปีแล้ว ฝนตกแดดออกน้ำท่วมลมพัดล้อมวันโควิดน้ำแห้งน้ำมาก รถติด อย่างไรอย่างไรแล้วก็ ไป ปล่อยปลาของเรา โดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่ม ปล่อยปลายามเช้าของทุกท่านได้รับฟัง ปัจจุบันก็มีซูมมี Facebook ถ่ายทอดไปทั่วโลก ให้ทั่วโลกนั้นได้รับฟัง ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับอาโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้าอย่างยิ่ง และทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพและทุกท่านที่กำลังรับฟังอย่างยิ่ง ให้เร็วเร็วบรรลุเร็วสำเร็จเร็ว ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ปลอดภัย มีทรัพย์ใช้สร้างบุญบารมีปีติ สุข มีสุขใจตลอดไป ผ่องใสตลอดกาล มีพระธรรมกายที่สว่างไสวลืมตาหลับตานั่งเดินยืนนอน กลับไปสุบุรีอย่างสง่างามเกิดใหม่ก็เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่ง ตามบารมีต่อไปทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ
สาธุ
เราก็จะถวายบุญปล่อยปลานี้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกๆบุญที่ เราได้กระทำแล้ว ก็จะได้ถวาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่เราปล่อยปลากันมาทุกวันเนี่ย พระหลวงพ่อสร้างวัดให้เป็นวัดสร้างพระให้เป็นพระที่ดีที่สุดสร้างคนให้เป็นคนที่ดีที่สุด สอนเราให้เข้าถึงธรรม วิธีวางใจ ให้เข้าถึงธรรมให้กำลังใจแม้นมืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม ให้อาหารเครื่องนุ่งห่มให้คำสอน ให้ที่อยู่อาศัยให้ทุกอย่าง สำหรับพระอุบาสกอุบาสิกาสามเณรเขตใน ให้โอกาสเขตนอกได้สร้างบุญสร้างบารมี คำสอน ให้รู้จักคุณของมหาปุจนียาจารย์ รู้จักสร้างบารมีหล่อทองหลวงปู่ สร้างวัดสร้างพระ สร้าง คน สอนคนให้เข้าถึงธรรมะ เข้าถึงเรื่องธรรมกายภายใน นำนั่งไปทั่วโลกเป็นปกติ ก็ขอให้เราทุกท่านรวมใจนอบน้อมทุกบุญ ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้ไม่มีหลวงพ่อไม่มีเราเท่ากับสร้างเราให้เป็นคนดีขึ้นมา ขอให้หลวงพ่อแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ธรรมะสว่างไสวพ้นทุกข์พ้นอันตรายตลอดไป วิชาธรรมกายหลวงพ่อก็ขอให้สุดประมาณ สุด บริสุทธิ์สุดประมาณ ไม่มีประมาณ จงทุกประการเถิด แล้วก็ปล่อยโควันนี้3ตัวปล่อยปลา 1,000 กิโลกรัม ขอได้เชิญเจ้าภาพประกอบพิธี ปล่อยโคได้ณบัดนี้ โส อันทรันโทสุขิโต วิรุณโหพุทธศาสเน อรังโคสุขิโตโหหิสหสัพเอหิยานติปิสาอันทรัตอาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสัพเอหิยานติปิเตอันทรัตอาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทสหสัพเอหิยานติปิภวันตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังพลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
เรียนเชิญ ภาพใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายนะ ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะจงมีแต่ความสุข ทั้งกายและใจจงมีดวงบุญ ที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณจงมีสมบัติจักรพรรดิอันจินไตยทันใช้ในปัจจุบันเข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลันขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมากไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัยอายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจ ผู้ทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนนั่งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาล อาเสมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หัก ตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อม สติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือน อายุยืนยาวนานมาก120 ปีแข็งแรง ดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนนานยาวนานตลอดไปเรื่อยเรื่อยไวรวยแต่อันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ
สาธุ
เราก็ปล่อยปลากันนะ 1,000 กิโลกรัม เจ้าภาพทุกท่านใจใสๆนะ072ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมอา ธุ สาธุ สาธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้เรื่องภิกษุสามเณรเข้าถึงเรื่องธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทา ปฏิหาร ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นสาเหตุ เผยแผ่วิชาธรรมกายขยายไปได้ทั่วโลกจงทุกประการเธอ
สาธุ